ขั้นตอนแรกนะคะนำหอมกระเทียมไปล้างน้ำให้สะอาด ปอกเปลือกพร้อมนำมาหั่นแว่นเป็นบางๆ ต่อไปนำหมู3ชั้นที่ล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ต่อไปนะคะ เปิดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อน น้ำมันร้อนแล้วให้ใส่หมูลงไปได้เลยนะคะ ผัดจนให้หมูพอสุกประมาณนึงแล้วใส่เกลือลงไปค่ะ จากนั้นใส่ซีอิ๊วดำหวาน ต่อไปให้ใส่หอมกับกระเทียมนะคะ จากนั้นผัดให้เข้ากัน ต่อไปให้ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ต่อไปใส่ซอสปรุงรส ต่อไปให้ใส่รสดี ตามด้วยผงชูรส จากนั้นผัดให้เข้ากัน ผัดให้พอน้ำงวด หลังจากนั้นให้ชิมรสชาติตามที่ต้องการ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูหมูผัดหวาน
ขั้นตอนแรกนะคะ รอกระทะร้อนและเติมน้ำมันลงไปค่ะ หั่นกระเทียมเป็นชิ้นเล็กๆลงไปค่ะ ตามด้วยใส่ไก่ลงไปค่ะ และคนให้ไก่จนสุกค่ะ เมื่อไก่สุกแล้วนะคะ ให้เราดันไก่ขึ้นไปค่ะ และตามด้วยไข่ไก่ค่ะ ให้ไข่ไก่มีความสุกพอประมาณนะคะ หลังจากนั้นทำการคนค่ะ และก็คนให้เข้ากับไก่เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใส่ข้าวลงไปค่ะ คนข้าวให้เข้ากันอย่างละเอียดค่ะ เมื่อคนละเอียดแล้วให้เราใส่เครื่องปรุงรสได้เลยค่ะ น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะค่ะ และใส่ผงชูรสลงไปนิดนึง ตามด้วยซอสหอยนางรมค่ะ และเราก็ทำการคนให้เข้ากันนะคะ ใส่แครอทและหอมใหญ่ลงไปค่ะ ใส่ได้ตามความชอบเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราได้ต้มเป็ดที่เปื่อยแล้วได้ลงหม้อแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่เครื่องแกงที่ผสมไว้ลงไปเลย ตามด้วยกะทินะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ตั้งไฟสักพักจนเดือด แล้วก็ใส่มะเขือพวง ตามด้วยหัวกะทิ แล้วก็คนให้เข้ากัน ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ พอเดือดแล้วตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
ของที่ต้องเตรียมนะคะ มีพริก กระเทียม ใบกะเพรา แล้วตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ พอน้ำมันร้อนแล้วเอาไข่ลงไปทอด ทอดจนไข่สุกแล้วนำขึ้นใส่จาน แล้วนำพริกกับกระเทียมไปตำให้ละเอียด พอละเอียดแล้วนำไปใส่ในกระทะที่น้ำมันร้อนแล้วค่ะ พอผัดพริกกับกระเทียมสุกแล้วนำไก่ลงไปใส่ในกระทะ แล้วใส่น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ และซอสหอยนางรม1ช้อนโต๊ะ ใส่เติมทิพย์ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะ เกลือปลายช้อนโต๊ะ และซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดจนทุกอย่างเข้ากันและนำใบกะเพรามาใส่ แล้วผัดให้เข้ากัน
ก่อนที่เราจะไปทำเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงกันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ ว่าเราใช้อะไรบ้าง
และนี่คือวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำผัดผักบุ้งกันนะคะ
โดยเราเริ่มจากการนำผักบุ้งมาหั่นนะคะ อันดับแรกเราต้องหั่นรากออกก่อน แล้วเราก็หั่นผักบุ้งให้เป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่มาก เพื่อให้สะดวกในการรับประทาน หลังจากนั้นนำกระเทียมสัก2กลีบมาทุบ และใส่จานไว้ค่ะ ลำดับต่อไปเรานำเต้าเจี้ยวนะคะ มาใส่เพื่อปรุงรสในการผัดผักบุ้งค่ะ หลังจากนั้นนะคะนำซอสหอยนางรมนำมาเทใส่ช้อนประมาณช้อนครึ่งหรือ2ช้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ไปในผักบุ้งที่เราจะนำไปผัดเลยค่ะแล้วเราก็นำน้ำปลามาปรุงรสนะคะ โดยเราจะปรุงให้มีรสชาติไม่เค็มมาก แล้วแต่ความชอบในการรับประทานค่ะ หลังจากนั้นเรานำผงชูรสมาปรุงรสในการทำผัดผักบุ้งค่ะ แล้วเราก็นำน้ำตาลนะคะ มาปรุงรสชาติเพิ่มเติม โดยเราจะปรุงในปริมาณที่ไม่เยอะเกินไปหลังจากนั้นนะคะนำซอสฝาเขียวมาเหยาะใส่ผัดผักบุ้งของเราค่ะ โดยเราจะเหยาะลงไปในปริมาณไม่มากนะคะ หลังจากที่เราใส่วัตถุดิบลงไปในผัดผักบุ้งครบแล้ว เราก็จะมาตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็เทน้ำมันลงไป แล้วก็รอจนน้ำมันเดือดจึงจะนำผักบุ้งมาผัดค่ะ เมื่อน้ำมันเดือดแล้วนะคะ ให้เราเทผัดผักบุ้งของเราลงไปในกระทะและคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเสร็จแล้ว เราก็ตักผักบุ้งขึ้นมานะคะ ใส่จานเพื่อรับประทานค่ะ
นะคะผัดผักบุ้งไฟแดงของเราเสร็จแล้วค่ะ หอมมาก